เมื่อวานนี้มีคลิปแชร์ออกมานะคะเป็นลักษณะของทหารเขมรค่ะเข้าไปแอบรื้อรั้วลวดหนามของเราแล้วก็มีครีมเข้าไปตัดด้วยในระหว่างนั้นเนี่ยที่ระหว่างตัดกันอยู่พูดคุยกันด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปชั่งกิโลขายล่าสุดทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปจริงและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเร็วๆนี้ซัดพฤติกรรมของทหารเขมรที่เข้ามาทำแบบนี้ไม่ต่างจากโจรป่าค่ะ
อืม
ហើយអ្នកកាត់ឲ្យបាក់ពាក្យសូមមកទៀតទៀត
ទៀន
មកទៅអត់ដល់ណាទៀតដល់ណាទៀត
ចាំទៀតចាំទៀតនេះសកម្មភាពបងប្អូនយើងបានកាត់បានសម្រេចហើយ
អាឡូមួយ
អរគុណតាមចាន់ណយដែលបានឲ្យស្រោមដៃពីគូក៏បានកន្ត្រៃពីរកាត់នេះបងប្អូនយើងស្រាក់ស្រាំណាស់ពួកអាចោឈិនពៀនវាឈិនពៀនហ៊ានឈប់ឡើយនេះឈិនពៀនមួយថ្ងៃតិចថ្ងៃតិចបណ្ដោយវាដាក់ពីរវាចែងនេះបងយកលុយចាយបានអត់បង
បាទបាទបាទ
ហើយបានគីឡូប៉ុន្មានបង
អត់អត់អត់ពេលមកកាត់ចេះហើយអ្នកទិញចាយអត់ថ្លៃតិច
เป็นคลิปจากเพจส่องเขมรนะคะที่แฉพฤติกรรมของทหารกัมพูชาสวมถุงมือใช้กรรไกรตัดเหล็กเข้าไปตัดรั้วลวดหนามมีภาพนิ่งด้วยในพื้นที่ของปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ในคลิปมีการพูดกันทำนองว่าช่วยกันตัดออก
នេះសកម្មភាព បងប្អូន យើង
แล้วก็ขอบคุณคนที่มอบถุงมือให้สองคู่กรรไกรสองเล่มใช้ตัดรั้วลวดหนามของผู้รุกราน
បានកាត់ បានសម្រេច ហើយ អរគុណតាមចាស់ ណយដែល បានឲ្យ ស្រោមដៃ
แถมยังพูดด้วยว่าให้เอาไปขายเป็นของเก่าไม่รู้จะขายได้กิโลละกี่บาทหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
ពីគូ ក៏បាន កន្ត្រៃពីរ កាត់នឹង នេះទៀតមក នេះ បងប្អូនយើងស្រាក់ ស្រាំណាស់
ไม่มีอะไรกินกันแล้ว
ពួកអាចោ ឈិនពៀ នវាឈិន ពៀនហ៊ាន ឈប់ឡើយ នឹងឈិនពៀ នមួយថ្ងៃតិចថ្ងៃតិច
ตัดแนวรั้วลวดหนามเอาไปขายกิน มอดไม้ก่อนหน้านี้ที่ตัดกันไปขาย
បណ្ដោយវា ដាក់ពីរវា ចែងនេះ
หมดไปแล้วใช่ไหมถึงต้องมาตัดรั้วลวดหนามกันแบบนี้ทางเพจยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อวันที่
បង យកលុយចាយ បានអត់បង ហើយបានគីឡូ ប៉ុន្មានបង
แปด ตุลาคมเขมรประจำจุดแนวรบพื้นที่ปราสาทตาควายลงคลิปตัดลวดหนามหีบเพลงออก
អឺ ចាយ មកថង ចាយសុំ តែសែន គីឡូ មួយញើស គុណ
ไม่แน่ใจว่าเป็นภาพใหม่หรือภาพเก่าอันนี้คือตอนที่แอดมินเขานำมาลงนะคะหลังจากนั้นค่ะทางเพจทางรถไฟสายมรณะระบุว่าคลิปนี้เห็นการตัดลวดหนามของทหารกัมพูชาคือมีหลายคลิปมากสามวันก่อนพบทหารเขมรคนหนึ่งในแก๊งตัดรั้วลวดหนามเนี่ย
នេះ សកម្មភាព បងប្អូន យើង
เขาเอาไปโพสต์เองแล้วก็น่าจะอยู่แถวแถวแนวรบตาควายเพราะมีการโพสต์ภาพในพื้นที่ตาควายก่อนหน้าโพสต์คลิปตัดรั้วลวดหนามประมาณ ห้าถึงหก วันคือทางเพจเขาก็ตั้งคำถามว่าไม่มั่นใจว่ากองทัพเนี่ยเห็นคลิปนี้หรือยังและถ้าจะออกมาบอกว่าเป็นคลิปเก่าเนี่ยต้องคิดดีๆนะ
อืมอืม
เพราะเขารู้แล้วว่ามันน่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละค่ะเนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งพี่จูน
อืม
ที่ช่วยกันตัดแล้วก็ยืนกันหลายคนทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปกันเองด้วยนะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็ก็คงจะไปลงโซเชียลโซเชียลหา engagement หาเงินหาทองนั่นแหละ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขาก็เคยทำคอนเทนต์มาแล้วตัดรั้วลวดหนามนะทางกองทัพก็ชี้แจงไปแล้วว่าเขาทำคอนเทนต์แต่ที่นี้น่าจะจริงและล่าสุดกองทัพภาคที่สองก็ชี้แจงทันทีท่านผู้ชมครับเพราะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่ามาตัดของเราจริงๆเป็นการละเมิดแนวรั้วลวดหนามจริงทางทิศตะวันออกของปราสาทตาควายนะครับตัดลวดหนามในบางจุดอันนี้แหละครับถือว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงภาคสองเองเนี่ยรายงานไปที่กองทัพบกแล้วนะครับเพื่อดำเนินการต่อไปส่วนข้อมูลนะครับที่บอกว่าทางทหารเขมรเนี่ยตัดรั้วลวดหนามกว่าสามกิโลเมตรยาวมาก
ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนภาคสองยืนยันนะครับพื้นที่เกิดเหตุนะครับห่างจากตัวปราสาทตาควายเนี่ยประ, ประมาณสามกิโลเมตรห่างจากปราสาทสามกิโลเมตรไม่ได้หมายความว่าตัดยาวสามกิโลเมตรนะครับ
อืม
เป็นเพียงบางจุดและทางทหารเนี่ยได้มีการซ่อมแซมไปแล้วจุดเกิดเหตุที่โดนตัดรั้วลวดหนามตามภาพคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่บริเวณช่องเหวนะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความขัดแย้งฝ่ายเราก็เลยวางเครื่องมือเฝ้าตรวจเอาไว้ทั้งรั้วลวดหนามและเครื่องมือเฝ้าตรวจนะครับทหารเขมรนะครับเข้ามาขโมยเครื่องมือเฝ้าตรวจของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากซ่อมแซมแล้วเนี่ย
ค่ะ
จัดกำลังเพิ่มเติมในการเฝ้าดูครับระวังว่า มันจะมาขโมยอีกท่านผู้ชม
อืม
การกระทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากโจรป่าหรือหัวขโมยนะครับที่มาขโมยในบ้านของคนอื่นเขา รับไม่ได้
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะมีการประท้วงผ่านระบบกลไกการตรวจสอบของ ไอ โอ ที กันต่อไป มาตลอดนะครับเล่นวิธีสกรปรกลอบกัดเราตลอดขณะเดียวกันทีมข่าวช่องแปดของเราเมื่อวานนี้ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือคุณอุดร
อืม
นะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่แกบอกแบบนี้ครับบอกว่าที่ทหารตัดรั้วลวดหนามบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยอันนี้ผมยืนยันเลยนะอันนี้เรื่องจริงนี่แหละนะครับแล้วเข้ามาเนี่ยมันแอบกันเข้ามาจุดไหนที่ไม่มีทหารไทยเฝ้าอยู่นะมันก็ไม่กลัวหรอกมันเข้ามาแล้วก็ตัดอยู่เรื่อยๆนี่แหละนะครับก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันว่าทหารไทยเนี่ยทำไมถึงยังไม่ทำอะไร
ค่ะ อืม
แล้วอยากจะถามอยู่เหมือนกันว่าประชุม อาร์ บี ซี วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้จะเอาเรื่องนี้ไปคุยด้วยหรือไม่
อืม
คุณอุดรบอกเราครับบอกว่านอกจากมาตัดรั้วลวดหนามของเราแล้วเนี่ย ยังยิงปืนเล็กเข้ามาด้วยเขมรข่มขู่เราโดยตลอดนะครับเพื่อสร้างสถานการณ์นะให้มีการยิงตอบโต้ ไม่พอ ทำบังเกอร์ ขุดคูเลตยกอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนผมเองก็ต้องคอยเช็คข่าวประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าเกาะติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคอยรายงานให้ลูกบ้านทราบถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่อุดรบอกว่าก็ต้องรายงานให้ชาวบ้านนั้นอพยพ เท่าที่พูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยเสียงเกือบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะอยากให้ทหารไทยนั้นปะทะเอาให้จบแล้วฝากถึงแม่ทัพภาคสองคนใหม่ด้วยก็คือแม่ทัพเติงนะครับให้จัดการเขมรนั้นเด็ดขาด บางช่วงบางตอนครับ
ข่าวอยู่ว่าเป็นเรื่องจริง มันก็ยั่วยวนยั่วยุเราเงี้ยสร้างปัญหาสร้างให้ให้ให้ทหารไทยเรามีมีอารมณ์ทั้งทหารไทยทั้งชาวบ้านแหละเพราะว่า มันยั่วยุยั่วยวนไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเลยพวกเขมรตาแตกเลย
แล้วในส่วนเสียงปืนเล็กได้ยินกันบ่อยไหมคะเห็นว่าเมื่อวานตอนเย็นก็
ได้ได้ยินอยู่ได้ยินก็ได้ยินเป็นปืนเล็กอาจจะยิงสร้างสถานการณ์ยิงข่มขู่ยิงแบบเทคแนวก็ไม่รู้นะ แต่ถามเราถามเช็คข้างในเราก็บอกว่าเป็นเป็นเขมรยิงไม่ใช่ไทยยิง มันก็ยิงฝั่งของมันแหละแต่ยิงยิงอยู่ในใกล้ๆกับของเราน่ะ ยิงสร้างสถานการณ์ให้เรามีอารมณ์ให้เราโต้ตอบ แต่ทหารไทยก็ ทางเจ้าที่ไทยเราก็ไม่ได้โต้ตอบก็ได้เช็คข่าวว่าเป็นเรื่องจริง
เมื่อวานนี้เราไปคุยกับอีกคนนึงนะคะ ชื่อว่าคุณป้าลอยฟ้าตุ้มนาคค่ะ
มันก็ยั่วยวนยั่วยุ
ซึ่งทางคุณป้าเนี่ยลูกชายเป็นทหารอยู่ที่บริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมด้วย ก็ไปสอบถามคุณป้าเล่าให้ฟังว่าสี่วันที่แล้วลูกชายบอกว่าสถานการณ์ชายแดนนิ่ง แต่ว่าตึงเครียดนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยจริงๆเขาจับตากันที่พื้นที่ของสระแก้ว สิบ ตุลาคม แต่สระแก้วมันสะเทือนไปถึงพื้นที่ของโซนกองทัพภาคที่สองด้วยเพราะเขาก็กังวลกันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทัพภาคสองก็จะขยับด้วยหรือเปล่า
อืม
คุณป้าก็บอกว่าคือเห็นนิ่งๆแบบนี้มันตึงเครียดนะ ทหารทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังกันหน้าแนว ทหารไทยต้องอดทนต่อการยั่วยุของทหารเขมรเหมือนเดิมเลย และทหารเขมรก็ชอบหาโอกาสมาตัดแนวรั้วลวดหนามตาเมือนทมก็เจอเหมือนกันนะคุณป้าบอก ยังไม่รวมถึงเรื่องโดรนอีก บินก่อกวนทุกคืนเลย ลูกชายยังบอกด้วยว่าเตรียมข้าวเตรียมของเอาไว้ด้วยนะแม่ ถ้าเกิดมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นมาเนี่ยให้รีบอพยพออกจากพื้นที่ทันทีเลย ตัวคุณป้าท่านก็เลยจัดข้าวของเตรียมเอาไว้แล้วในกระเป๋า ถ้าเกิดสถานการณ์ตึงเครียดมากๆเมื่อไหร่ย้ายทันทีค่ะ
อะไรนะว่า เตรียมเตรียมตลอดนั่นเลยค่ะต้องระวังช่วงนี้ <laughs> จ้าตึงหน้าแนวตลอด
ทางเขมรที่แบบว่าแอบมาตัดรั้วลวดหนามมันยังมีอยู่ไหมคะที่ผู้ชาย
เพราะว่าก็ยังมีซุ่มซุ่มมองมองอ่ะเขามันมาแอบมองตลอดอ่ะซุ่มแอบมองอ่ะจ้า
แต่ยังไม่ถึงตัด
จ้าก็ไม่ถึงตัดทั้งนู้นอ่ะไม่มี จ้า
ก็ต้องเฝ้ากันตลอด
จ้าเฝ้ากันค่ะอะไรนะว่า
ส่วนความเคลื่อนไหวที่อำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา เมื่อวานนี้เป็นการประชุมโต๊ะเล็กนะคะ ระดับเลขานิกะเลขานุการ คือตามคำเชิญของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการประชุม อาร์ บี ซี
อืม
ก็ไปประชุมกันที่ตรงข้ามด่านผ่านแดนผ่านแดนถาวรช่องจอม กองทัพภาคที่สองของไทยและทหารภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาร่วมประชุมโต๊ะเล็กกัน ฝ่ายไทยยื่นข้อเสนอกับฝ่ายกัมพูชา คือเรื่องของการถอนกำลังพล อาวุธหนักและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่มีปัญหาการเผชิญหน้ากันอย่างเร่งด่วน ซึ่งทางกัมพูชาตอบรับข้อเสนอนะคะ
ตอบอีกแล้วตอบรับอีกแล้ว
ตอบรับอีกแล้ว
ตอบรับอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ ฟังไว้นะคุณผู้ชมเขาตอบรับข้อเสนอบอกว่าร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดถอนอาวุธหนัก
เออ อืม
และฝ่ายกัมพูชาก็ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเฉลยศึก สิบแปด คน ว่าไทยจะส่งตัวคืนเมื่อไหร่ ทางฝ่ายไทยก็บอกว่าถ้าเหตุการณ์สงบก็จะทำตามอนุสัญญาก็คือส่งตัวกลับเมื่อความขัดแย้งยุติลงอย่างสมบูรณ์เท่านั้น และหลังจากนี้ก็มีการกำหนดการประชุม อาร์ บี ซี ก็คือวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ อันนี้เป็นส่วนของกองทัพภาคที่สองนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวพื้นที่ชายแดนในจังหวัดศรีสะเกษทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณจิตราแก่นศรีดาค่ะเป็นแม่ค้าในพื้นที่เขาขายชุดทหารนะคะบอกว่าเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยเห็นว่าได้ยินเสียงระเบิดใกล้ๆพื้นที่ชายแดนตอนนั้นตกใจมากคิดว่าเป็นเสียงลูกปืนใหญ่แต่พอเช็คข้อมูลปรากฏว่าคือเป็นเสียงเจ้าหน้าที่
ครับ
อี โอ ดี อะค่ะที่เข้าไปทำลายวัตถุระเบิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก็สบายใจขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็รอฟังประกาศจากผู้นำชุมชนอยู่เสมอว่าต้องอพยพหรือไม่กังวลสถานการณ์ในพื้นที่ของสระแก้วอะถ้าบานปลายแล้วปะทะมาถึงแถบนี้ทหารที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็อาจจะยิงอาวุธขึ้นอาวุธลงมาได้เขาก็เลยต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาด้านซ้ายมือก็คือเป็นการทำลาย วัตถุระเบิดในพื้นที่ที่ อี โอ ดี เขาทำลายแล้วชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจกันคิดว่าเป็นเสียงของลูกปืนใหญ่คือในช่วงนี้ค่ะก็ยังมีการทำลายวัตถุระเบิดอย่างต่อเนื่องยังมีหลายพื้นที่ที่ตกค้างอยู่ค่ะ
อืม อืม อะไรที่มันเป็นเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ยคือมันก็ยอมรับจริงๆว่าคนที่เขาอยู่ที่ชายแดนเนี่ยเขาก็จิตตกเหมือนกันนะบี
อืม ฟ้าร้องก็ตกใจแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
คือมันเหมือนกับไปกระตุ้นกับความรู้สึกที่เขายังจำภาพวันนั้นได้ที่เขมรมันยิงจรวดมาตั้งหลายร้อยลูกนะมาโจมตีประเทศไทยของเรา
อืม ค่ะ
ส่วนที่บ้านภูมิสรอนบ้านก็คือหมู่บ้านของต้นสนนะครับที่กันทรรักษ์เนี่ยชาวบ้านก็เก็บข้าวเก็บของอพยพ
อืม
เมื่อวานนี้นัตตี้ครับไปคุยกับคุณพิษเพลินบอกว่าไม่ไว้ใจหรอกเขมรเนี่ยก็กลัวเหมือนกันจะลามมาถึงบริเวณที่ภาคสองตอนนี้นะครับเห็นไหมครับปิกอัพคันหนึ่งข้าวของก็เริ่มทยอยไปนะวันละนิดวันละหน่อยอยู่ที่ท้ายรถแล้วก็พาลูกๆอพยพไปด้วยคุณพิษเพลินบอกเรานะครับบอกว่ามันฝังใจจริงๆไอตอนที่ปะทะกันเดือนกรกฎาคมเนี่ยตอนนั้น
ค่ะ อืม
ตัวเธอเองนั้นออกไม่ทันนะบี
ค่ะ
ลูกก็ไปไม่ทันแล้วทำยังไงเพื่อเอาชีวิตรอดมันตุ้มตามตุ้มตามเข้ามาเนี่ยคุณพิษเพลินบอกว่าไปหลบอยู่ในบังเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กทุกคนตอนนี้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต
อืม
บางช่วงบางตอนครับ
แรกมันมันออกไม่ทันค่ะ
อ๋อตอนนั้นเป็นยังไงบ้างย้อนกลับไปตอนเราออกไม่ทันเราต้องต้องใช้ชีวิตยังไง
อืม ตอน ตอนนั้นก็ตอนตอนเขายิงกันก็ต้องเข้าเข้าไอ้บังเกอร์ก่อนนะคะลงหลบภัยก่อนแล้วก็ต้องรอเรา
คือผวาไหมตอนนั้นพี่ได้ยินเสียงปืนเสียงอะไรไหมตอนนั้น
ก็ ก็กลัวค่ะ
อ๋อคือไม่อยากให้ให้ภาพมันเป็นเหมือนวันนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีเด็กด้วยตอนนั้นเด็กก็กลัวตอนนี้เขาก็ยังแบบ กลัวแม่พาออกไม่ทันอย่างนี้แบบถ้าเกิดว่าเขาจะยิงเด็กก็บอกว่าให้พาออกก่อนเขากลัว
คิดว่ายังไงพี่สถานการณ์ที่สระแก้วคิดว่ามันจะรุนแรงไหมวันนี้
ก็ ก็รอดูค่ะก็ยัง
ไว้ใจกัมพูชาได้ไหมพี่
ไม่ไว้ใจเลยค่ะไว้ใจไม่ได้
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวครับคุณตาคุณยายพาหลานชายหกเดือนอพยพออกจากพื้นที่นะครับนี่พ่วงข้าง
อืม
เขาก็บอกนะครับบอกว่าหลานฉันเนี่ยหกเดือนเท่านั้นเองไปอยู่ที่อื่นก่อนสักสิบวันแล้วกันเดี๋ยวให้มันดีขึ้นก่อนสถานการณ์ค่อยกลับบ้านยายแกว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วยายแกบอกว่าตอนเด็กๆเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยยายก็เคยเจอแล้วล่ะทหารเขมรเนี่ยยิงปืนใหญ่มาตกใกล้บ้านตอนนั้นเนี่ยวิ่งหนีตายหนีลูกปืนใหญ่เที่ยวนี้ ไม่เชื่อใจเขมรหรอกอพยพไปก่อนเพราะหลานฉันเนี่ยยังเด็กอยู่และน่ารักซะด้วยนะครับอยากให้ทหารนั้นปะทะเอาให้จบนะครับเพราะว่ายายกับตาบอกอยากทำมาหากินแล้ว
ค่ะ
อืม
เห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆนะคะหอบลูกจูงหลานกันไปแล้วมีรถพ่วงข้างคันหนึ่งก็ต้องขับรถออกจากบ้านแบบนี้ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งใกล้ๆชายแดนเหมือนกันนะคะทางโรงเรียนให้นักเรียนเลิกเรียนก่อนนะเมื่อวานนี้ปกติเลิกบ่ายสามเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดโมงประกาศกลับบ้านเลยเพราะก็ไม่ไว้ใจสถานการณ์เหมือนกันนะคะอย่างคุณครูมงคลคมใสเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์บอกกับทางช่องแปดนะคะว่าเมื่อวานนี้มอนิเตอร์ดูไลฟ์ของช่องแปดทั้งวันเลยดูสถานการณ์ที่บ้านหนองจานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจะได้รู้ว่าสถานการณ์รุนแรงหรือไม่จะได้เตรียมความพร้อมตลอดเวลาช่วงปะทะช่วงแรก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในโรงเรียนสามจุดทำให้ตัวอาคารเนี่ยได้รับความเสียหายยังโชคดีตอนนั้นไม่มีนักเรียนได้รับความบาดเจ็บคือเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วในรอบนี้ก็เลยต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน
อืม
พอสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดปุ๊บให้นักเรียนกลับบ้านก่อนดีกว่ารับผิดชอบชีวิตเด็กๆไม่ไหวอะค่ะ
เพื่อความปลอดภัย จริงครับ